ส่วนเรื่องของธุรกรรมก่อนการดำรงตำแหน่งนะคะ ซึ่งท่านสมาชิกนะคะได้อภิปรายว่าต้องพูดกันชัดๆก่อนเลยว่า ทรัพย์สินกิจการของครอบครัวนะคะแล้วก็ ทรัพย์สินหนี้สินกิจการทั้งหมดที่ของดิฉันเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยนะคะ มีการที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะ มาตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารนะคะ19 กันยา 2549 นะคะเข้มข้นมาตลอดนะคะแล้วก็ ไม่เคยมีตอนไหนไม่เข้มข้นเลยนะคะทุกบัญชี ทุกธุรกรรมนะคะอยู่ในสายตาอยู่ใน ที่เปิดเผยแล้วก็โปร่งใส นะคะมานานมากแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะดิฉันก็ขอยืนยันนะคะว่าที่โดนตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สินทุกอย่างก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะที่ดินทุกแปลงทุกตารางวาที่ดิฉันและครอบครัวมีเนี่ยก็คือออกโฉนดโดยรัฐทั้งหมดนะคะไม่มีการซื้อ ที่ดินที่ไม่มีโฉนดนะคะ